หลังไปทำตัวเป็นไกด์อยู่ 10 กว่าวันกลับมาทำงานเป็นหมอฟัน วันแรกที่สำโรงด้วยความที่เจ็ตแล็กบ้านอยู่รังสิตแล้วรถไปจอดที่อาคารจอดแล้วจรคปอและนั่งรถไฟฟ้ามาสำโรงเดินผ่านร้านขนมจีนแวะซื้อขนมจีนน้ำเงี้ยวไป 55 บาท เดินผ่านหน้าตลาดสำโรงแป๊บนึงก็มาถึงหน้าร้าน ร้านนี้เป็นร้านที่นกมารับจ้างเป็นมือปืนแค่อาทิตย์ละ1วันวันนี้ที่ฉันมีอาชีพรับจ้างนะคะเช็คความเรียบร้อยของเสื้อผ้าหน้าผมนิดนึงห้องพักแพทย์ดีๆมีดิฉันก็ไม่พักชอบแอบมาหลบมุมนั่งปูเสื่อบนพื้นอยู่คนเดียววันนี้ห่อข้าวมากินด้วยมาทำงานคลินิกแต่ทำตัวเหมือนมานั่งกินข้าวอยู่ตามเถียงนาเป็นกับข้าวที่ตื่นเช้ามาทำสักเหลือๆเมื่อคืน
เส้นบุก ไข่เจียวเมื่อคืน น้ำพริกกะปิเมื่อกินเหลือเมื่อคืนก็เอามาผัด
บางทีก็ไม่รู้ว่าจะประหยัดไปทำไมแต่ติดนิสัยเป็นคนประหยัดไปเรียบร้อยแล้ว ว่างจากทำคนไข้แวะไปซื้อนี่มา 20 บาท เอาสังขยาทิ้งเพื่อสุขภาพ เอ๊ะ เพื่อสุขภาพจริงไหม แต่ได้ทับทิมมา100 บาทนี่เพื่อสุขภาพของจริง เดินออกมาเหมามะม่วงแม่ค้าค่าถนนไปอีก 120 รู้สึกว่าเริ่มจะไม่ประหยัดละ ออกจากบ้านตั้งแต่ 8 โมงเช้า 2 ทุ่มแก่ๆแล้วข้าวเย็นก็ยังไม่ได้ตกถึงท้องสักคำ ค่ารถไฟฟ้าไปกลับ 120 บาท 3 ทุ่มครึ่งมาถึงอาคารจอดแล้วจรฝนตกหนักมาก ค่าจอดรถ 70 บาททั้งวัน วันนี้ใช้เงินไป 385 บาทแล้วไปกินข้าวเย็นก่อนนะคะเล็งร้านนี้หลายวันแล้ว วันนี้ได้ฤกษ์ลองสักทีร้านชื่อโอรุโด พิกัดอยู่ที่ถนนพระองค์เจ้าสายรังสิตคลอง 4 ร้านอยู่หน้าแมคโครรังสิตคลอง 4 ทางไปตลาดลาดสวาย เป็นร้านญี่ปุ่นแบบ open air นั่งกินง่ายๆ สบายๆ 4 ทุ่มแล้วยังไม่ปิด แวะมาเติมราเมงให้ชีวิตรอบดึกสักหน่อย ปกติดิฉันไม่กินข้าวหลัง 2 ทุ่ม แต่นานๆทีปีวัน เห็นทีวันนี้ต้องนอกกรอบสักวันละ ไปยืนดูเขาทำก็ดูสะอาดสะอ้านน่ากิน กลิ่นหอมใช้ได้เลย ราเมงชามนี้เสริม option ด้วยกุ้ง 3 ตัว หน่อไม้กับต้นหอมญี่ปุ่นซอย เส้นราเมงเขาเหนียวหนึบไม่เละ น้ำก็นัวใช้ได้เลย หมดไปมื้อนี้ 190 บาท แพงหรือเปล่าไม่รู้ รู้แค่ว่าอิ่มแล้วคือจบ